Herday วันของเธอ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้100%ไม่ผสมนมผง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน โยรัชดา เรื่องรถไว้ใจผม Air Carrier Color Smart รับประกันยาวนาน 10 ปี
รายการ Herday มาทำความรู้จักกับใบปอรัตยา ศิลปินชื่อดังสาวหมอลำแห่งภาคอีสานที่มีผลงานอย่างมากมาย จนเธอได้รับฉายาว่าเป็นราชินีรถแห่
คำอธิบายจากคนไร้ใจจังเจ้า กับเหตุผลเนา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 อยามาเบาให้
วันนี้มาพูดคุยเรื่องราวความสำเร็จของเธอกันเลยค่ะ
บ่ได้ให้โอกาสมาหลายอายก็เฮ็ดคือเก่าคำอธิบายจากคนไร้ใจจังเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เนาเนา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เนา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 ยามาเบาให้
นี่นี่เพลงไม่หยุดนะจ๊ะ
เพลงไม่หยุดเพลงหยุดให้เราก่อนค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงเราโอเค
ค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะเที่ยงแบบนี้นะคะเที่ยงครึ่งเนาะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเจอกันแบบนี้เราติดตามกันได้2ช่องทางนะคะทาง
ค่ะ
Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะกดไปที่ 9 MCOT เจอเราแน่นอนดูสดๆเลยจ้า
ใช่แล้วค่ะวันนี้ที่เราเปิดมาด้วยเพลงสนุกๆไม่ใช่อะไรเดี๋ยวนี้นะมันมีความฮิตในต่างจังหวัดนะ
ค่ะ
แล้วก็ย้อนเข้ามาในเมืองแล้วด้วยเกี่ยวกับเพลงรถแห่
ค่ะ ค่ะ
รถแห่ในสมัยก่อนมันมีไหมแม่
จริงๆมีนะรถแห่เนี่ยเอาเริ่มเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อก่อนมันก็คือรถเข็นน่ะตัวเองรถเข็นเหมือนที่เราแบบเข็นของไปวัดไปอะไรที่รถใหญ่ๆแล้วก็เอานี่แหละค่ะเอาเครื่องเสียงหรือเอาแบบเท่าที่หาได้ในยุคนั้นเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็เป็นเหมือนขยายเสียงนิดหน่อยไม่มีคนไม่มีวงขึ้นไปแต่ปัจจุบันคำว่ารถแห่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่ามหรสพบนรถบนขบวนรถ
อ่ะฮะ ค่ะ อ๋อ อ่ะฮะ คือคันใหญ่ขึ้น
คันใหญ่ขึ้นมีขบวนเต็มมีนักร้องขึ้นไปเต้นติ้งตังอะไรแบบนี้สนุกมาก แล้วแม่เนี่ยนะคะเห็นไม่ได้เลยค่ะขบวนรถแห่
ต้องเต้นไหมแม่
มันแข้งขามันขยับหมด
ไม่เชื่อหรอกแต่แดแดแต่แดแต่แดแต่แดแดแต่อาตาตึงตึงอาตาตึงตึงแม่นั่งก่อนแม่นั่งก่อน
ปะปึ้งปึ้งปะปึ้งปึ้งปึ้งปะปึ้งปึ้ง
เดี๋ยวค่าไตขึ้น
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่ารถแห่จริงๆเนี่ยคนอีสานนี่แหละ
ค่ะ
เป็นชนชาติเป็นแบบว่าพี่น้องชาวอีสานเนี่ยชอบที่สุดเพราะว่าเป็นชาติที่แบบครื้นเครงเฮฮาเป็นประชาช่นที่ชอบความสนุกสนานก็เลยว่ามาจากแถบนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ใช นะคะที่เราเกริ่นไม่ใช่อะไรเพราะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเธอเป็นราชินีรถแห่ค่ะตอนนี้มีกระแสดราม่าไปถึงตัวเธอด้วยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะแต่ว่าไปคุยเรื่องที่มาที่ไปของความเป็นใบปอดีกว่าเป็นราชินีรถแห่ได้ยังไงนะคะขอต้อนรับเลยคุณใบปอรัตติยาค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะใบปอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใบปอ
สวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
อืม
คือหนูมาเป็นราชินีรถแห่กี่ปีแล้วคะ
คือถ้าฉายานี้จริงๆมันน่าจะเริ่มต้นมาสัก3 ปี 4 ปีประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อเอางั้นแปลว่า
แล้วเข้า
ใช่ค่ะแต่
ก่อนหน้านี้ค่ะค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ร้องเพลงปกติยังไม่มีฉายานี้ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เราจะร้องเพลงในรูปแบบหมอลำซิ่งอะค่ะเราก็จะเป็นหมอลำซิ่งใช่ค่ะแต่ว่ายังไม่มีฉายานี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ร้องเพลงไปตามงานบุญงานบวชงานวัดอะไรทั่วไปอะค่ะ
ก็เขาเรียกว่า
คือแต่ก่อนรถแห่ก็ยังไม่มีมากด้วยค่ะยังไม่มีเยอะค่ะ
นักร้องงานเลี้ยงอะเนาะที่เรารู้จักกันนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเรามาเข้าสู่วงการรถแห่ได้ยังไงจ๊ะ
ใช่ค่ะ เข้าสู่วงการรถแห่เหรอคะก็คือเริ่มต้นเลยคือแต่ก่อนเราก็ไม่ได้มีรถประจำอะค่ะก็ไปกับหลายคันเลยคือแล้วแต่เขาจ้างคือเขามีรถแล้วเขาขาดนักร้องเนี้ยเขาก็จะจ้างเราไปเงี้ยค่ะ
อ
ก็จะไปืหลายๆคันเลยค่ะใช่ค่ะจนในที่สุดก็มาประจำอยู่คันรถแห่ทีมวิดีโอค่ะ
ม
อืม
ใช่ค่ะ
อืมทีนี้เราสงสัยนิดนึงนะรถแห่กับหมอลำซิ่ง
ค่ะ
ต่างกันยังไงคะ
รถแห่ก็คือเราจะร้องบนรถอะค่ะ
อ๋อ
คนเขาจะไม่ค่อยเห็นเรานะคะเขาจะอยู่ข้างหน้าขบวนข้างหลังขบวนก็จะมีมาดูแบบข้างๆบ้าง แต่ว่าสิ่งสำคัญของการขึ้นรถแห่ก็คือเราจะใช้เสียง entertain นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นแนวหมอลำซิ่งอ่ะ มันก็จะออกแนวเหมือน คอนเสิร์ตประมาณนี้ค่ะที่เราอาจจะสบตากับคนดูหน้าเวทีได้การ entertain ก็อาจจะมีอีกรูปแบบหนึ่งมีการแต่งตัวอีกรูปแบบหนึ่งใช่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอย่างแนวรถแห่เราก็จะนั่งบนรถเลยค่ะนั่งร้องอย่างเดียวเลยค่ะแต่
ค่ะ
อ๋อ
บางทีเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนาก็คือทำรถแห่แล้วก็มีเปิดข้างได้ ก็จะร้องออกแบบรูปแบบเวทีค่ะ
ค่ะ
อ๋อถ้ารถแห่คือไม่ต้องแต่งเต็มก็ได้เนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีงานไหนที่ไม่เต็มค่ะก็จะเขียนคิ้วทาปากเหมือนเดิม
เต็มที่
ก็จะจัดให้ซะหน่อยและอย่างนี้งานประเภทไหนที่เขาจ้างรถแห่อย่างเราไปออกอะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นงานบวชค่ะมีงานบวชงานแต่งงานบ้างหรือว่าประเพณีบุญกฐินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างอีสานเขาจะมีใช่ค่ะ
อืม
แห่ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แห่ ผ้าป่าแห่ผ้าป่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือส่วนใหญ่
หรือว่าบางทีตอนนี้เขาก็จะมีจอดเล่นบ้าง
ค่ะ
อืม
รถแห่เนี่ยส่วนใหญ่จะเหมาะกับการอยู่ในขบวนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็จะมีคนเต้นอยู่หน้ารถหลังรถบ้างแล้วเราก็มีหน้าที่ร้องแล้วก็
อืม
entertain ส่วนใหญ่ต้องเป็นเพลงเร็ว
เป็นมันๆนะ
ใช่ค่ะก็เน้นเป็นเพลงเร็วเลยใช่ค่ะ
อืม
ๆค่ะ
อืมโอ้ยแล้วช่วงนี้ทำยังไงอะโควิดไม่ได้แห่เลยสิคะ
อืม
ตอนนี้จากเป็นรถแห่ก็เป็นรถจอดค่ะตอนนี้
อ๋อจอดแล้วก็เล่นได้เหมือนกันแต่ว่าคือคนก็ไม่ได้มาล้อมปกติใช่ไหมคะ
เล่นไม่ได้ค่ะพี่ผัดไทย
อ่า
เล่นไม่ได้ค่ะตอนนี้ก็คือจอดไว้อย่างเดียวแล้วก็รอเวลาอย่างเดียวค่ะ
อ๋อจอดคือไม่ได้ไปไหน
ค่ะก่อนโควิ
ใช่จอดคือ
ดรับงานแบบ กี่หลักอะคะต่องานหนึ่งบอกได้ไหม
ถ้าก่อนโควิดเหรอคะถ้าเป็นงานรับเชิญอะไรเงี้ยก็จะอยู่ประมาณ4-5 หมื่นใช่
อ๋อฮะ
อืม
ถ้าเป็นรถแห่ก็จะอยู่ประมาณ35,000ขึ้นไปค่ะแต่ว่าก็
อืม
คือเฉลี่ยหลายๆคนนะคะไม่ใช่แค่ตัวปอคนเดียว
ค่ะ
หมายถึงทั้งรถเหรอทั้งรถไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะทางรถ
อ๋อ โอ้รถนึงมันกี่
อ๋อ
ของปอจะมีรับ
คนอ่ะ
รถคันหนึ่งนะคะก็แล้วแต่ทีมงานประมาณก็น่าจะประมาณ10ได้อะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแต่
อืม
ค่ะ
ว่าถ้าของปอจะมีรับงานสองรูปแบบปอจะมีรับงานในรูปแบบของรถแห่แล้วก็รูปแบบของเวทีคอนเสิร์ตอะค่ะ
ค่ะ
รูปแบบราคาก็ต่างกันไปแล้วแต่การแสดงใช่ค่ะหมอลำซิ่งอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
ปอก็รับค่ะ
แต่ต้องบอกว่านักร้องงานเลี้ยงหรือว่านักร้องหมอลำซิ่งเนี้ยมีความสามารถในการ entertain สูงมากนะชอบร้องเพลงแต่เด็กใช่ไหมคะ
ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยค่ะก็ถ้าจริงๆแล้วถ้าเอาเริ่มต้นเลยก็คือปอร้องเพลงประกวด ตอนป .4
อืม
ป .4 คือครั้งแรกที่ประกวดร้องเพลงกับโรงเรียนใช่ค่ะแต่ว่าก็
โอ้โห เริ่มเร็ว
ค่ะ
ไม่ได้แบบจริงจังมาตั้งแต่แรกค่ะก็มีร้องเพลงประกวดกับโรงเรียนบ้างร้องตามงานวัดอะไรบ้างที่แบบของญาติญาติกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วมีครูสอน
อืม
ใช่
ร้องเพลงไหมจ๊ะ
ถ้าครูสอนร้องเพลง
เห็นบอกมีครูคนแรก
ไม่มีค่ะแต่ว่ามีครูสอนหมอลำ
อ๋อ
ครูสอนหมอลำใช่ค่ะครูสอนหมอลำปอมาเรียนหมอลำอยู่ช่วงประมาณปีสองจะเข้าปีสามของมหาลัยอะค่ะก็จะเป็นอาจารย์
อืม อ่าฮะ
ดรราตรีศรีวิไลค่ะแม่ครูดรราตรีศรีวิไล
โอ
ค่ะ
้
เป็นคนสอนหมอลำซิ่งให้ค่ะ
อ๋อหมอลำซิ่ง
โอ้ นี่เป็นเรื่องเป็นราว
ก็มาเรียน
ก็ต้อง ระวัง
รำเพิ่มเติมอีกกับอาจารย์มยุรีดาวกระจายค่ะ
อ๋อ
ก็เรียนใช่ค่ะ
กำลังจะแอบเล่นมุกบอกว่าเป็นหมอลำซิ่งอ่ะเวลาขับรถระวังด่านนะ
อ่ะ
ทำไมคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ก็ขับซิ่งอ่ะระวังเจอด่าน
โธ่
<laughs> จะเล่นกันเนาะนี่
เออ
แล้วเป็นไงมาไงพอเราร้องเพลงประกวดมาแล้วก็เข้าวงการในการร้องเพลงเรื่อยๆจุดไหนที่ทำให้เรามีชื่อเสียงในปัจจุบันนี้คะ
อ่า
จุดที่ทำให้มีชื่อเสียง อยู่ช่วงที่ปอเป็นเริ่มเป็นหมอลำซิ่งค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ปอเริ่มเป็นหมอลำซิ่งเริ่มมีงานทุกวันจากแต่ก่อนคือมีเว้นวันเดือนหนึ่ง10 วันอะไรเงี้ยแต่พอเริ่มเป็นหมอลำซิ่งแล้วมีผลงานลง YouTube อะค่ะคนเขาเห็นเยอะเขาก็จะจ้างไปเรื่อยช่วงเป็นหมอลำซิ่งปอก็จะมีงานเช้าเย็น
อืม
อืม
บางวันก็มีตอนเย็นอะไรเงี้ยแต่หลักๆก็คือมีทุกวันค่ะแล้วก็มาพีคสุดๆคือตอนที่ปอมาลองรถแห่ค่ะปอลงรถแห่ก็เริ่มมีคนรู้จักมากมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืมน้องปอฉายาราชินีรถแห่ใครเป็นคนตั้งให้คะ
ฉายาราชินีรถแห่คือเริ่มต้นคือเราเอาผลงานลง YouTube อะค่ะ ผลงานการแสดงสดของเราลง YouTube แล้วทีนี้ก็เริ่มมีคนมาคอมเมนต์นะคะ คนมาคอมเมนต์ว่าราชารถแห่ เป็นออยนะถ้าราชินีต้องเป็นใบปอแล้วแหละอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้น
อืม
อ๋อ
ก็มีคอมเมนต์เยอะๆๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งก็มีผู้จัดงานเขาจ้างปอไปแสดงเป็นงานปิดวิกอะค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยขึ้นป้ายว่าใบปอรัตยาราชินีรถแห่
อ๋อ
ก็นับจากนั้นมาก็เป็นฉายานี้มาเลยค่ะตลอดเลยใช่ค่ะ
อ๋ออะไหนๆวันนี้ได้คุยกันตอนเช้าๆแบบนี้เสียงมาหรือยังอะ
โอ้ยอยากฟังอ่ะ
มานิดนึงค่ะมานิดนึงวันนี้
<laughs> ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะใบปอ
ได้ค่ะได้ค่ะ เอาเพลงใหม่ล่าสุดของปอละกันนะคะชื่อผลงานเพลงว่าบ่น่าเสียเวลาเป็นเพลงภาษาอีสานนะคะ
ได้
ค่ะ
ค่ะ
บ่น่าไปเสียเวลาที่คนศาสตร์มาเห็นค่าเฮาซ้ำของตายเห็นเฮาเป็นอื่นไปได้ เจ็บเกือบขาดใจลงมองนี้ตอนแรกคือฮัก ก็ฮักกันอยู่ดีๆมืดโปรละตี จังได้คือมาเปลี่ยนไป
โอ้โห
แค่นี้กันก็ได้ค่ะ
ใบปออยากฟังอารมณ์แบบหมอลำซิ่งสักหน่อยได้ไหมอ่ะ
ซิ่งติดเบรกเหรอ
หมอลำซิ่งใช่ไหมคะเอาเป็นกลอนลำไหมคะ
เอออารมณ์หมอลำ ได้หมดเลยอะไรก็ได้
เอามันๆนะ
เอาเป็นลำกลอนแล้วกันค่ะ
จ้ะ
ลำกลอนที่พี่ชมพู่รู้จักลำกลอนไหมคะกับพี่ผัดไทยเดี๋ยวปอลองลำให้ฟังอัน
อ่า
ค่ะ
นี้คือเป็นแบบอีสานแท้ๆเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
ต้อง โอละนอ ละจังว่าสาธุสาปุคาขอบูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงสิงสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา สุนันตุปุนโตสักโกเยเทวะขอถ้วยเทพยดามาปกปักรักษาคุณ16แผ่นฟ้าคุณ15แผ่นดิน คุณพระอินทร์พระพรหมยมนานาทีคุณพระแม่ธรณีท้าวบุญทรงองค์มาลีพระจัตุทั้งสี่ พระตถาลาถาพระวิรุณละหาพระกุเวลุราชขออำนาจเดชะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้
โอ้ยเสียงแข็งแรงมากเลยเนาะ
ถ้าอยากฟัง
ต้องบอกว่าเป็นสำเนียง
อืม
ฉบับเต็มต้องไปฟังที่ช่อง
แล้วก็
YouTube ใบปอลติยา Official
เออ
ค่ะขายของเก่งเอาอย่างนี้ใบปอ
อันนี้ก็คือจะเป็นค่ะ
จ้ะอันนี้ก็เป็นแนวหมอลำอะเนาะ
อัน เป็นแนวหมอลำค่ะ อันนี้ก็จะลำใส่แคนค่ะ แบบอีสานแท้ๆเลยค่ะ
แบบเนาะ
นะมันต้องมีลูกคงลูกคอนิดนึงแต่ทีนี้แหละพอทำงานมาได้สักระยะหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าล่าสุดเนี่ยใบปอโดนกระแสที่ไป
ใช่ค่ะ
cover เพลงของลิซ่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาคุยเรื่องนี้กันว่าสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างแล้วก็เตรียมรับมือต่อไปยังไงนะคะเดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งนะใบปอนะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวกลับมากับ Herday ค่ะคุณผู้ชม
Herday วันของเธอ
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า 70 ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ 100%ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ 100%
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
พูดถึงทรีทเมนต์ที่แพนถูกใจที่สุด ก็ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลค่ะ เพราะช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวยมีน้ำหนัก รู้สึกได้ทันทีที่ใช้ โอเคนะก้าว
โอเคค่ะ
ดีเนาะ
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิลทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
X Life.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ ลองหันมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะของอาจารย์วิโรจน์ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังเพิ่มด้วยส่วนผสมของสารสกัดเห็ดหลิงจือและเก๋ากี้กลิ่นหอมน่าทาน รสชาติเข้มข้นหวานมัน อร่อย กลมกล่อม ถูกใจคอกาแฟแน่นอน อร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้ อร่อยกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดเห็ดหลิงจือและเกากี้อีกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษกาแฟอาจารย์วิโรจน์4กล่องปกติ 2,760 บาท พิเศษเพียง 999 บาท เฉพาะ 20 ท่านแรก แถมฟรีอีก 2 กล่อง โทรด่วนที่ 020805625 ทั้งหมด 6 ชิ้น จากปกติ 4,140 บาท ลดกว่า 76% เหลือเพียง 999 บาท โทร 020805625 020805625 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564
Herday วันของเธอ เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทองเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ครีม 91E คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม 91E ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด เลแม็กซ์ 4รสลองเลย Herday วันของเธอ
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Her Day นะคะ เมื่อสักครู่นี้บอกทิ้งท้ายไว้เนาะว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนเราเนาะพอถึงเวลามันก็จะต้องมีแหละเนาะแบบพอดังปุ๊บมันก็จะมีกระแสดราม่าทำให้รู้สึกว่ารบกวนจิตใจเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องเนี่ยฝ่าฟันกับสิ่งเหล่านี้ไปได้ยังไงเนาะมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุยกับน้องต่อดีกว่านะคะ
ใบปอ
ปอ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับกระแสการ cover เพลงของลิซ่าเล่าให้ฟังที่มาที่ไปหน่อยสิจ๊ะ
โอ้ยอันนี้ก็คือจริงๆแล้วอ่ะปอชอบน้องลิซ่าค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือพูดเลยปอก็ไป follow IG ติดตามผลงานนู่นนี่นั่นเขา
ค่ะ
ปอก็ชอบน้องเขาอะค่ะแล้วทีเนี้ย ก็เห็นคนอื่นเขาทำ cover เต้นกันเยอะอะค่ะแล้วทีนี้ เฮ้ยถ้าอย่างเราอะเราเต้นไม่เก่งเราจะไปเต้นมันไม่น่าดูอะค่ะ ทีเนี้ยเราก็เลยเลือกว่าอ่ะก็อยาก cover แต่ว่าทีเนี้ยมองดูแล้วมันมีภาษาเกาหลีเยอะ เราก็โดยพื้นฐานภาษาเราก็ไม่ได้แข็งแรงอยู่แล้วเฉพาะภาษาอังกฤษเราก็ไม่เก่งอยู่แล้วแล้วภาษาเกาหลีอีกทีเนี้ยเราก็เลยเลือก cover ก็เลย cover เฉพาะท่อนตรงที่เป็นท่อนฮุกอะค่ะ
ค่ะ
ท่อนฮุกของเขาใช่ก็เลยเลือกมา cover แล้วทีเนี้ยตอนนี้ก็คือเจอกระแสว่า เราไม่ควรเอามาร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ควรเอามาร้อง cover เราร้องเพี้ยนร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบนี้ เยอะ
ค่ะ
หลายๆอย่าง
แต่จริงๆก่อนที่จะลง YouTube ลง cover ไปเนี่ยก็ทำการบ้านกับเพลงนี้หนักมากแต่มันก็ยังมีผิดพลาดใช่ไหมมันยากอะเนาะ
ใช่ค่ะก็ถ้าสำหรับปอปอก็มองว่ายากค่ะสำหรับคนอื่นอาจจะง่ายเนาะแต่สำหรับปอปอยากเพราะว่าปอไม่เก่งภาษาใช่ค่ะ ก็ ทำการบ้านเยอะมากๆมากกว่าเพลงอื่นก็คือเปิดฟังตลอดฟังแล้วก็ ดูเนื้อจาก Google นะคะ
อือฮะ
แล้วก็ท่องตามแล้วก็จำใช่ค่ะ
อืม
อืม ปอจ๋าแล้วเอกระแสที่ว่าเนี่ยอันไหนที่รู้สึกว่ามันแรงกับความรู้สึกเราคะ
ถ้าแรงกับความรู้สึกจริงๆถ้าอย่างสมมติเขาบอกว่าร้องเพี้ยน อะไรเงี้ยคือเรารับได้นะคะพี่ผัดไทยแต่ว่า
อืม
สิ่งที่มันแรงกับความรู้สึกเราจริงๆคือการคำพูดอันนี้หนูพูดออกรายการได้ใช่ไหม
พูดเลยจ้ะลูก
อันนี้ไม่อยากให้เป็นดราม่าเพิ่มนะคะแต่ว่าปอพูดตามที่ปออ่านแล้วปอรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะทุกคนนะก็คือ คำว่า อีพวกคนอีสานก็แบบนี้แหละ
อืม
อืม
อีพวกรถแห่พวกหมอลำตลาดล่าง
อืม
อะไรเงี้ยคืออย่างเงี้ยคือคำที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคอันนี้ขออนุญาตพูดนะคะแต่ว่า ไม่ให้ดราม่าเพิ่มนะ
ค่ะ
พูดตามที่ถูกที่เขียนมาว่าอย่างนี้เนาะ
คือประมาณนี้ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะอันนี้คือพูดตามที่เรารู้สึกว่าคำที่ไม่โอเคแต่ที่เขาบอกว่า ระวัง เรื่องลิขสิทธิ์นะหรือว่าเราร้องไม่ได้จริงๆเราร้องเพี้ยนจริงๆอันนี้ปอขอบคุณมากขอบคุณคำแนะนำ
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติเตือนค่ะอันนี้คือขอบคุณมากจริงๆ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้ในมุมอีกมุมนึงเราอ่านไปเจอแบบคนที่อยู่ข้างเราเป็นกำลังใจให้เราบ้างไหมอะปอ
อืม
อันนี้คือก็มีเยอะค่ะก็ดีใจ
อ่า
ที่เราตั้งใจทำออกไปแล้วก็ยังมีคนชอบอยู่ ในส่วนที่มีคนไม่ชอบแต่ก็ยังมีคนชอบก็แปลว่า อย่างน้อยเราก็ประสบความสำเร็จในส่วนหนึ่งที่ยังมีคนชื่นชอบอะค่ะ
ค่ะ
แปลว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำออกไปก็ยังมีผลอยู่ถึงเป็นผลนิดนึงอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยังถือว่าดีให้กำลังใจเราได้มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้น้องปอคือถ้าเราทำงานอย่างเงี้ยนะคะเราต้องใจกว้างเพราะว่ามันเป็นมุมของการแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราอยู่ตรงในจุดที่ทุกคนแสดงความคิดเห็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใจกว้างที่จะฟังทีนี้ความคิดเห็นไหนที่ฟังแล้วเฮ้ยจริงอ่ะเราเอามาพัฒนาได้ไหมอย่างเงี้ยแม่ว่ามีประโยชน์เพราะว่าจริงๆเนี่ยคนที่คอมเมนต์หลายๆท่านเนี่ยบางทีเราอ่านแล้วดูเอ๊ะมันเป็น
ค่ะ
negative เนาะแต่อ่านดีๆเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยจุดเนี้ยเราพัฒนาตัวได้เหมือนเขาก็เป็นกระจกส่องเราได้ดีเหมือนกันอันนี้หนูปอต้องแบบว่าใจกว้างๆแล้วก็เพราะเราอยู่ในตำแหน่งที่
ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์ได้แสดงความคิดเห็นได้นะลูกนะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แต่ก็เห็นว่าเจอกระแสหนักมากๆจนใช้ทางออกด้วยการลบคลิปไปเลยใช่ไหมใบปอ
จ้ะ อือฮึ
ใช่ค่ะก็ มีประเด็นช่วงกลางคืนปุ๊บ ใน TikTok อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปอก็ไปเจอปุ๊บปอก็เลยเลือกที่จะลบคลิปทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ออกเลยเพื่อว่าเราไม่อยากให้มีสองฝั่งที่มาทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ทันนะคะก็มีคนเขา เอาไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่
เพราะต้องยอมรับกระแสของวงแบ็คพิงหรือว่าของลิซ่าเนี่ยเป็น
เขาก็แรงอะเนาะ
ค่ะ
ระดับโลกจริงๆคือแฟนคลับเขาเยอะ
วงเขา จ้า
ค่ะ
มากๆนะคะแต่ว่าลึกๆอ่ะเราเชื่อว่าไม่มีใครไม่ชอบ
จ้า
เรายังเป็นแฟนคลับแบ็คพิงแล้วก็ลิซ่าเลยอ่ะ
จ้า
เจอกระแสอย่างนี้แล้วแบบผ่านมันมาได้ยังไงคะใบปอแล้วมีผลงานอื่นๆออกมาอีกเนี่ย
เออ
ก็ปอก็มองว่า เขาติเพื่อก่อคิดแค่นี้ค่ะ
อืม อืม
เออใช่
คิดแค่ว่าติเพื่อก่อเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไปอ่านแล้วเราก็ ตรงไหนที่เราสามารถเอามาพัฒนาตัวเราได้เหมือนอย่างพี่ผัดไทยบอกค่ะ
อืมอืมจ้า
ค่ะ
เราก็หยิบมาแต่ตรงไหนที่ เขาด่าเราอ่ะก็ช่างเขามันเป็นความคิดของเขา
จ้า
อะไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้ค่ะคืออันไหนที่มีประโยชน์ก็หยิบมาอันไหนที่มันแง่ลบเกินไปอะไรเงี้ยเราก็มองผ่านมองข้าม
ค่ะ
เออ
สู้ๆนะเห็นว่านอกจากเรื่องนี้แม่
สู้ๆค่ะมีอีกเหรอ
ยังโดนหลอกเงินอีก
เอาลูกเอา
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดโดนศูนย์ไปจำนวนเยอะเลยเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิจ้าใบปอ
ค่ะ
ก็เยอะเลยค่ะ เยอะนี่ไม่ได้หมายถึงปอคนเดียวยังมีอีกหลายๆคนที่เจอเยอะคนที่เยอะกว่าปอก็มี
เขามาหลอกยังไงจ๊ะ
เขาจะเป็นคนที่ใกล้ตัวค่ะ
อืม
อืม
เขาเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนสนิทชิดเชื้อกันเลยก็ว่าได้
เขาพูดว่ายังไงอะลูกเวลาเขามาหลอกเราเนี่ย
เขาก็พูดประมาณว่า เอาเงินมาตรงนี้ มาทำธุรกิจอันนี้แล้วก็มีผลกำไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่า ธุรกิจที่เขาว่าคือมันไม่มีอยู่จริง
โห
อืม เราโดนไปนับล้านเลยเหรอปอ
ค่ะ ถ้าของปอจริงๆของปออยู่ที่900,000แต่ปอมีได้คืนมาตอนนี้เหลืออยู่ที่500,000ที่ยังไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออุ้ยยังมีได้คืนเนาะ
ค่ะแต่ว่าของคนอื่นก็มีเยอะใช่ค่ะอย่างน้อยก็ยังโชคดีที่ได้มาบ้างค่ะ
อ๋อ
อื มเอาเงินที่มีอยู่ไปซื้อทองนะลูกใบปอ จริงซื้อทองเก็บดีกว่าลูก คือเป็นการเก็งกำไรในอนาคตแน่นอนอันนี้อยู่กับเราได้แน่ๆอันนี้เป็นการลงทุนที่ถูกตอนนี้ทอง
ได้แน่ๆเนาะ วันนี้ทองเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
28,300 ค่ะแม่
น่ะ
อ่ะ
ปอเออ
สุดท้ายท้ายสุดแล้วปอจ๋าให้กำลังใจกับคนที่อยู่ในสถานการณ์โควิดแบบปอหน่อยซิหลายคนเจอผลกระทบมากเลยอยากได้เป็นภาษาอีสานนะว้าวโลด
เออ
เนี่ย กาอยากให้กำลังใจพี่น้องสู่ผู้สู่คนบ่สิเป็นพี่น้องที่อาชีพเดียวกันกับปอเนาะค่ะ หรือว่าอาชีพทั่วๆไปถ้ามันเจอปัญหาเจอผลกระทบอีหยังหลายๆอย่าง กะสู้ไปนำกันมองคนข้างๆเฮามองคนในครอบครัวเฮาแล้วก็ยิ้มสู้ให้กำลังใจกันอันใดที่มันบ่จำเป็นเฮาก็อาจจะตัดออกก่อนในช่วงนี้เฮาใส่ในส่วนที่จำเป็นกะประหยัดมัธยัสถ์คอยใส่ค่ะเดี๋ยว อีกจักหน่อยน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะท่านว่านี่ละเนาะพี่น้องเนาะสู้ๆไปนำกันเด้อค่ะ
นี่นะคะชีวิตต้องมีความหวังเนาะนี่วันนี้บอกว่ามาโรงพยาบาลใช่ไหมมาดูแลคุณยายใช่ไหมคะลูก
ใช่
วันนี้คุณย่าเข้าโรงพยาบาลค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาเฝ้าไข้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
อ๋อขอให้ท่านหายเร็วๆนะลูกนะสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะปอทิ้งท้าย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่องทางการติดตามหน่อยจ้า
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะฝากตอนนี้ปอก็ทำรถแห่เองแล้วนะคะชื่อรถแห่ใบปอรัตยานะคะเป็นการ
อืม
ร่วมทำระหว่าง ใบปอแล้วก็ค่ายไหทองคำเรคคอร์ดนะคะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็ฝากติดตามที่ Facebook ใบปอรัตยานะคะแต่ว่าระวังเฟซปลอมนะ
ค่ะ
อ่ะเฟซจริงต้องดูตรงไหนเฟซจริงต้องดูตรงไหน
แล้วก็ติดตาม ยอด follow ค่ะยอดคนติดตามค่ะ
ค่ะ
คือเฟซปลอมยอดคนติดตามจะอยู่ที่ประมาณ2 ล้านค่ะเฟซจริงอยู่ที่ 2,000
บ้าบอของจริง2 ล้านสิโอเคเข้าไปติดตามกันได้เนาะแล้วก็มี IG ด้วยแล้วก็หลายๆช่องทางนะติดตามใบปอนะมีความ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สามารถมากจริงๆขอบคุณที่สละเวลามาคุยกับ Herday ของเรานะคะ
ค่ะ
ยินดีมากค่ะ
ขอบคุณมากนะใบปอนะเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะสู้ๆนะค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ชมพู่พี่ผัดไทยขอบคุณค่
ค่
ค่ะสวัสดี
ะ
ะ
ลูกอืม
เราก็อยู่ในยุคที่เคยผ่านโลกโซเชียลมาแล้วเหมือนกันนะแม่เนาะเวลาเจออะไรกระทบจิตใจเนี่ยก็ต้องแข็งแรงและผ่านไปให้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คิดว่าเขาเตือนเราเพื่อการพัฒนานะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ Herday หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Herday วันของเธอ